นะมะพะทะกูแช่งคนที่มาหลอกให้กูรักแล้วหักหลังกูให้มันเจ็บปวดรวดร้าวให้มันฝันร้ายทุกเช้าให้มันไม่มีใครรักไม่มีใครจำและขอให้มึงไม่มีวันเจอความสุขตลอดไป บอกว่ารักกันแทบตายตอนนั้นยอมให้ทังใจก็ไม่อายใครทั้งแค่ทั้งห่วงทั้งสตอรีสดใสแต่ตอนนี้มึงนกูไม่เคยมีอยู่ในชีวิตมึงเลยไงมึงหายไปมึงนกูเป็นของไรค่ากูไม่ใช่ของฟรีไม่ใช่คนที่เดินเข้ามาแต่วันนี้กูเข้าใจว่ามึงมันกลัวจึงด้านความน่าไม่อายกูขอให้คนอย่างมึงได้เจอรักที่ทรมานใจสาชงเลยตรงนี้ เจอรักก็พังเจอกรรทั้งหน้าทั้งหลังสาบแช่งทุกคำที่มึงเคยล่วงให้กูไว้ใจจำไว้เลยนาะยคนจันไรในใัย,ย่างมึงไม่ให้ยอภัยไม่ได้รักกูแค่โดนใช้ทั้งใจทั้งตัวกูให้แบบเต็มใจแต่มึงกลับทำกูเหมือนเพาอไว้ใจแล้วมันผิดเองงั้นกูขอให้ความรักครั้งต่อไปมึงได้เจอกับคนที่เฮียกว่าสาบแชงเลยตรงนี้ จกททังงงหหาลเจนกคใส่อย่างมไม่ให้มช่ของตายก็ไม่ใช่ที่ซ้อมรักไม่ได้เกิดมาให้มึงฝักและทิ้งไว้กลางทางกูไอ้ทางใจแต่มึงกลับหายตอนที่กูคอยมึงจะเคยคนตอกศิกทังชีวิตไปขอให้มึงแค่เขาทับไตแต่เขาไม่ไม่สนใจให้มึงยอมาตัวยอมทำใจแต่ทิ้งก็ทิ้งไปให้มึงรักจะเมือนไม่เหลือใครแต่เขากับเฉยชาใส่ขอให้มึงได้ใจกับคนที่เฮียพอจะทิ้งกูไปไม่เสียดายสาบแช่งเลยตรงนี้ ราอให้รักแล้วหายไม่แม่จะละพูดเนจริงใจแต่มันแค่ลวงตางเอาความรู้สึกกูไปโยนเล่นเค,อ yeah. คยอะกูอยู่ตรงนั้นตอนที่มึงอ่อนอาแต่พอมึงหายดีกูกลายเป็นแค่นัลนมึงสองคำเลวไว้แต่คำว่าแค่วันนี้กูรู้แล้วว่ารักแท้มันไม่มีแน่ทุกคำที่มึงพูดพูดมันแนะนำเน่าบอกจะไม่จริงสุดท้ายก็เหยียบเราไม่ได้ขอให้กลับมาไม่ได้ขอขึ้นเงาแค่ <Yeah. S 1> อยากให้รู้ <c oughs> กูแค้นมึงจนกระดูกดำสาปแช่งเลยตรงนี้กูขอแช่งให้มึงพังเจอใครก็พังเจอ ขอให้มึงทิ้เจอทุกอย่างที่มึงเคยทำกับกูให้ทุกคำที่มึงโกหกย้อนกลับไปทิ่มหัวใจมึงเองให้ความเหงากลายเป็นเพื่อนสนิทต,ตลอดชีวิตของมึงสาธุ